สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม R ก้าวที่ 18 นะครับ เรายังอยู่ในหัวข้อนะครับการวิเคราะห์ Simple Regression นะครับ ซึ่งใน มิติที่จะกล่าวในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนย่อยของการวิเคราะห์ Simple Regression นะครับ ในเนื้อหาที่จะเป็นการพูดถึงการวิเคราะห์ Residual นะครับ Residual นั้นก็คือส่วนที่ สมการ regression อธิบายไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับคำว่า residual analysis นะครับของสมการถดถอยนั้นนะครับ ตัว residual ก็คือส่วนที่สมการ regression อธิบายไม่ได้ หรือว่าจะเป็นความคลาดเคลื่อน หรือจะเรียกว่า error นะครับ ก็สามารถจะเรียกได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการทดสอบ assumption นะครับของการวิเคราะห์ถดถอยนะครับ ใน assumption นะครับของการวิเคราะห์ถดถอยก็จะมีคร่าวๆดังต่อไปนี้นะครับ x กับ y นั้นมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรง error จะต้องเป็นอิสระต่อกันนะครับ และ error จะต้องมีการแจกแจงแบบปกติ error จะต้องมีความแปรปรวนเท่ากันนะครับ สำหรับการวิเคราะห์นะครับ ถดถอยนั้นเราก็จะดูความสัมพันธ์ของข้อมูลระหว่าง 2 ตัวแปรนะครับ ว่ามีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงหรือไม่โดยเส้นที่เราใช้ในการที่จะเป็นตัวแทนของข้อมูลหรือความสัมพันธ์ของ 2 ตัวแปรนี้ก็คือ regression line นะครับ ซึ่งค่าสังเกตที่เราเห็นนั้นนะครับ จะนะครับอยู่นะครับถ้าเกิดระยะห่างของค่าสังเกตไปถึงเส้น regression นั้นนะครับมีมาก error ก็จะมีมากตามนะครับ เพราะว่าตัว error นั้นก็คือระยะห่างระหว่างค่า residual นะครับค่าสังเกตนะครับไปยังตัวเส้นถดถอยนะครับ ถ้าหากมีค่า สังเกตนั้นอยู่ใกล้เส้นถดถอยมากๆ error ก็จะมีน้อย residual ก็จะมีน้อยด้วยเช่นเดียวกันครับ ทีนี้นะครับในการวิเคราะห์ Simple Regression เราก็จะได้สมการนะครับ ได้ผลการวิเคราะห์มานะครับ ก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็สามารถดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้ หรือคลิปที่ 17 นะครับ เมื่อเราได้สมการถดถอยมาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะสนใจที่ R square ครับ อย่างเช่นอธิบายได้ 26% นะครับ ซึ่งในส่วนที่นะครับอีกประมาณ 74% นะครับ นั่นก็คือ ส่วนสูงไม่สามารถอธิบายน้ำหนักได้นะครับ ก็คือเป็นอิทธิพลจากปัจจัยอื่นๆนะครับ เพราะว่าส่วนสูงนั้นอธิบายน้ำหนักได้เพียง 26.5% ส่วนที่เหลือนั้นนะครับเป็นปัจจัยอื่นๆที่เราไม่ได้ศึกษานะครับในส่วนนี้จะเรียกว่าเป็น residual นะครับ ในการวิเคราะห์ residual นั้นนะครับ เราจำเป็นจะต้องโหลดแพ็กเกจ DAAG มานะครับ จากนั้นก็ต้องทำการวิเคราะห์ถดถอยอย่างง่ายหรือ Simple Regression โดยใช้ฟังก์ชัน LM หรือ Linear Model ก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง plot นะครับ ซึ่งคำสั่ง plot นี้นะครับ ก็จะให้ผลการวิเคราะห์ residual มา 4 กราฟนะครับ เราจะต้อง enter ไป 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ มีอีกคำสั่งหนึ่งก็คือการเปรียบเทียบ ซึ่ง Q reference ตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้เปรียบเทียบระหว่างค่า ที่เราวิเคราะห์ได้กับ normal นะครับ ที่เป็น generate by computer นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับ ในส่วนแรกที่เราได้มาจาก plot นะครับ ก็คือตัวกราฟตัวนี้นะครับ เป็น residual กับตัว fitted value นะครับ ซึ่งค่าตัวนี้นะครับ ควรจะมีเป็นลักษณะเส้นโค้งมากกว่าเส้นตรงนะครับ จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง fitted value กับตัว residual นะครับ ตัวต่อมาจะเป็น normality residual ครับ ซึ่งเราจะถ้าเกิดค่านั้นนะครับ ทุกค่านั้นอยู่บนอะไรครับ เส้นตรงนะครับ ก็จะถือว่ามีการแจกแจงแบบปกตินะครับ ถ้าหากค่าจุดทั้งหลายเข้าใกล้เส้นตรงนะครับ แต่ตัวนี้เราก็จะเห็นว่า 3 ค่านั้น น่าจะเป็น outlier ที่ควรจะตัดทิ้งก่อนที่จะทำการวิเคราะห์นะครับ ก็คือเคสที่ 27 นะครับ 45 แล้วก็ 76 นะครับ จะทำให้นะครับตัว residual นั้นเข้าใกล้ เส้นตรงมากที่สุดนะครับ ต่อมานะครับ สำหรับกราฟต่อมาเป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับ fitted value กับ square root of residual นะครับ ตัวนี้เป็นการ rescale ของค่า residual นะครับ โดยให้มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0 และ ความแปรปรวนเท่ากับ 1 นะครับ หรือทำให้ทุกค่านั้นเป็นบวกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะใช้ในการทดสอบ homoscedasticity นะครับ ซึ่ง ตัวทดสอบนี้นะครับจะเป็นการ ทดสอบเกี่ยวกับ error นะครับ ว่ามีความแปรปรวนคงที่หรือไม่นะครับ สำหรับ ผลการทดสอบนะครับ เส้นสีแดงนี้ควรจะแบนราบนะครับถ้าเกิดแบนราบลักษณะนี้ก็ถือว่า Error มีความแปรปรวนคงที่นะครับ ตัวต่อมาก็คือวิการวิเคราะห์ Cook Distance นะครับ ก็คือดูว่าค่า residual นั้นนะครับ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับจุด05 หรือไม่นะครับ 0.5 นะครับ 0.5 ก็คือตัวนี้นะครับ จะเห็นว่านะครับไม่มีนะครับ ค่าของตัว Cook Distance นั้นนะครับไม่เกิน 0.5 นะครับ หรือไม่มีตัว residual ที่ โตค่อนข้างผิดปกตินะครับ อีกตัวทดสอบหนึ่งตัวนี้นะครับจะใช้ Q reference นะครับ ซึ่งก็จะ generate ตัว normal data มาให้นะครับ ว่าถ้าหากข้อมูลนั้นมี normal distribution หรือการแจกแจงแบบปกติ ซึ่งคอมพิวเตอร์ก็จะ generate มาให้ 6 ชุดนะครับ5ชุดนะครับ 5 ชุดก็คือ reference 1 2 3 4 5 นะครับ เปรียบเทียบกับข้อมูลที่เรามี จะเห็นว่านะครับข้อมูลที่เรามีลักษณะค่อนข้างจะเป็นโค้งๆนิดนึงนะครับ ในขณะที่ตัว generated normal data นั้นจะค่อนข้างเป็นเส้นตรงมากกว่านะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าตัวข้อมูลของเรานั้นอาจจะมีตัว outlier อยู่นะครับ ก็คือ 3 เคสที่เรา ระบุไว้ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ก็ควรจัดการนะครับ ลบทิ้งไปก่อน ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์ต่อไปนะครับ นี่ก็คือการวิเคราะห์เกี่ยวกับตัว normality of residual นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันดูนะครับ เมื่อท่านเปิดโปรแกรมนะครับR ขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งแรกก็คือเราต้องเรียกตัว install package นะครับ ถ้าท่านยังไม่ install ก็ไปที่ตรงนี้ครับ install package นะครับ DAAG นะครับผม install ไปแล้วนะครับ ก็คือพิมพ์ตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ AG นะครับ แล้วก็ทำการ install เข้าไป ผม install ไปแล้วนะครับ ก็ไม่จะไม่ทำการ install อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ไปที่ library นะครับ เรียก library นะครับ DDAG นะครับ ท่านก็พิมพ์คำว่า library วงเล็บ DAG แล้วก็ run นะครับ เมื่อ run ไปแล้วนะครับ เราก็นะครับไปที่ การรันสมการ regression นะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชัน lm นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน lm ก็พิมพ์คำว่านะครับ ฟังก์ชันตัว lm แล้วก็ตัว regression นะครับ ซึ่งท่านสามารถย้อนกลับไปดู คลิปก่อนหน้านั้นก็คือคลิปที่ 17 ได้ จะพูดถึงการวิเคราะห์ Simple Regression นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ run นะครับตัว regression นะครับ อันนี้นะครับ เมื่อ run regression แล้วเราก็จะได้ผลตัว regression มานะครับ simple regression ที่นี้นะครับมาถึงการวิเคราะห์ตัว residual analysis นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้คำสั่งตัว plot นะครับ ตามด้วยโมเดลของ regression ก็คือตัวนี้นะครับ ผมก็จะ run นะครับเมื่อ run ไปแล้วนะครับ เราก็จะได้ ต้องมาที่ console นะครับ แล้วก็เคาะ enter นะครับ เราก็จะได้กราฟตัวผลการวิเคราะห์นะครับ ตัวนี้เป็น fitted value กับ residual นะครับ เมื่อเคาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็น normal QQ plot กับตัว ค่านะครับที่จะเปรียบเทียบกับเส้นตรงนะครับ ถ้าเกิดค่าสังเกตนั้นอยู่บนเส้นตรงเนี้ยก็จะ ถือว่ามี normal distribution นะครับ ตัวที่นะครับน่าจะตัดทิ้งนะครับก็คือ 3 ตัวนี้นะครับ 45 27 แล้วก็ 76 ครับ แล้วก็เมื่อทำการเคาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับสเกลครับ เป็น rescale ของ residual นะครับ ให้มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 0 และความแปรปรวนเท่ากับ 1 นะครับ สำหรับการดูตัวนี้จะเป็นการทดสอบ homoscedasticity นะครับ หรือการที่จะพิจารณาดูว่า error นั้นนะครับ มีความแปรปรวนคงที่หรือไม่นะครับ เส้นสีแดงควรจะแบนราบนะครับ ทีนี้เรามาเคาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ ตัว Cook Distance นะครับ ตัว Cook Distance ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าค่านะครับควรจะไม่เกินจุด5นะครับ นี่คือตัวการวิเคราะห์ตัว residual นะครับ หรือ residual analysis นะครับ ทีนี้นะครับมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้ Q reference นะครับคำสั่งก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อท่านพิมพ์คำสั่งแล้วก็กด run ครับ จะเห็นว่านะครับเครื่องก็จะให้ค่าตัว residual มานะครับ ก็คือตัวนี้นี่คือข้อมูลของเรานะครับเปรียบเทียบกับ โปรแกรมทำการ generate ค่า normal distribution มาให้นะครับ ค่าตัวที่โปรแกรม generate ให้ก็จะทำการ generate มาให้ 5 อันนะครับ ซึ่งเราก็จะเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า ตัวที่โปรแกรม generate มาให้ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงเมื่อเทียบกับตัวข้อมูลของเราออกจะเป็นเส้นโค้งนิดนึงตรงไปปลายนะครับ ดังนั้นผมก็แนะนำว่าให้ไปลบตัว outlier 3 เคสนะครับที่ปลายๆที่เรา ทราบกันก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์ใหม่นะครับ เพราะว่าเส้นตัวนี้จะเป็นเส้นโค้งอย่างชัดเจนครับ ผมก็ขอสรุปนะครับในการวิเคราะห์ตัว residual นั้น ก็เพื่อที่จะตรวจสอบว่าข้อมูลหรือ ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์เป็นไปตาม assumption ของสถิติหรือไม่นะครับในการวิเคราะห์ตัว residual นะครับบางครั้งหลายท่านก็ต้องการที่จะทดสอบว่าข้อมูลเป็นไปตาม assumption สถิติหรือไม่นะครับและก็ยังช่วยระบุตัว outlier case ได้นะครับแล้วก็ทดสอบว่าข้อมูลมีการแจกแจงแบบปกติหรือไม่นะครับแล้วก็ตัว residual นั้นมีการแจกแจงแบบปกติหรือไม่นะครับแล้วก็เป็นการทดสอบความแปรปรวนของ error ด้วยว่ามีความแปรปรวนคงที่หรือไม่ รวมไปจนถึงการทดสอบ เงื่อนไขต่างๆ ตาม assumption ซึ่งการวิเคราะห์ residual นั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าถ้าเกิดมี residual เยอะๆ r square ก็จะต่ำส่วน residual น้อยๆ r square ก็จะสูงนะครับ ก็คือมีความสัมพันธ์แบบผกผันกันนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube และ Facebook ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ